สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้า SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC เออ รถใหม่ครับรถใหม่ ใหม่ถอดด้าม งัดต่อยูคาครับเออเออ เออเออ เออ นี่ครับนี่นี่นี่โอ้ถือว่าจวดจ้าดอยู่ครับ กับการเคลียร์ลิง ต่อยูคา เออ เออท่อหรือเปล่า อ้าวท่อจริงๆ ตรงนี้มีท่อครับ เออ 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 SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC ตัวท็อปของ SANY ครับ ตัวท็อปเลยคันนี้ใหม่ล่าสุด เกะป้ายแดงมาเลยครับนี่ เกะป้ายแดงมาเลย เออ เออ โอ้ คนขับถือว่าสุดครับ <laughs> เรื่องทำลาย เออนี่เออ โอ้ จวดจ้านจริง เอองัดงัดงัดทั้งงัด เอองัดทั้งงัด เออเออเออโอ้ งัดทั้งงัดครับ เออ สุดจัดไว้ใช้ได้ครับเออเออเออ มามาเจอกับเจ้าซันนี่หน่อย เออ งัดดังกรวบเลยครับ เออ เออแน่นอนจริงๆ เออต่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 อนั่นแหละ เออ แรงเร็ว เออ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  เอาดูพลังกำลังของเขาอีกทีหนึ่ง โอ้ ดึงมาแบบสบายๆเลยครับนี่ เออ มาดูเหลี่ยมนี้ทีหนึ่งครับมุมนี้ทีหนึ่งเออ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  เออ งัดทั้งงัดเลยครับ เอาในช่วงรับประกันครับเอาเต็มที่ นี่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  ฝั่งนี้ฝุ่นครับ โอ้ฝุ่นคลุ้งเลยฝั่งนี้ อือ คุกกี้ไหม เหล็กหนาใช้ได้เลย S Y สองศูนย์ห้า H D P C เอาลุยต่อแล้วครับลุยต่อแล้วครับ เอาสุดแล้วครับ งัดกลับแล้วครับ ไปเมื่อกี้ทางซ้ายนี่กลับมาทางขวา เออกับการเคลียร์ลิงต่อยูคา เออ นี่ จวดจาด ใกล้ๆกันเลยครับ เออ แรงจริง ท่อเด้อหำ ท่อ เอาเบาๆท่ออยู่ใกล้ๆค่อยๆแงะเอา อือ เออ ถือว่าพละกำลัง เหลือๆครับ ตัวท็อป ไม่ถอดด้าม ไม่รู้ว่าจังหวัดสุรินทร์มียัง น่าจะเป็นคันแรกๆของจังหวัดสุรินทร์ครับคันนี้ เออ เออ นี่โดนท่อนิดหน่อย ก็เคลียร์ลิงไปก่อนครับก่อนปีใหม่ อ่ากดเข้าคืนแล้ว โอ้เดี๋ยวก็ต้องได้แก้เหมือนเดิม หลังปีใหม่ค่อยว่ากันครับนี่ เอา ต่อมาต่อครับนี่ เออ มีรถไถคูโบต้าวิ่งผ่านครับลงไปข้างล่างเลย สวนทางกันไม่ได้ลงไปล่างเลยครับ <laughs> อืออ่าดูดูนี่ครับ เออเราก็เบ่งกำลังแทนเออ เขาว่า เขาว่าอะไรนะ เขาว่าประหยัดตั้งแต่เริ่มต้นครับ <laughs> ประหยัดตั้งแต่เริ่มต้น ค่าตัวไม่แรงครับ ค่าตัวสามล้านต้นๆ ประหยัดตั้งแต่เริ่มต้น เขาว่างั้นแหละ เอา เอาเล่นกอกล้วยแล้วครับนี่ เล่นกอกล้วยแล้วเออ เอา ช้างกินกล้วย เออ เล่นกอกล้วยแล้ว นี่ กิ่งยางตรงนี้น่าจะโดน น่าจะโดนหักออก เอามาดูหักกิ่งยางกิ่งนี้ครับ เออ วางเด้อ <laughs> รถใหม่เด้ สีถลอกเด้ เอากด นี่ครับ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ อืม เอาก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากหรั่งเกรดเดอร์ครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ